หมอกหนามากครับท่านผู้ชม ที่บ้านของเรา พระท่านเดินหายไปในสายหมอก สุดยอดจริงๆ เลยภาพนี้ ลูกสาวก็เดินตามเหมือนเดิม มาถนนก็ออกมาตาม ไป เดิน มา มา มาเด้อ เร็วๆ มา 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 เร็วๆ พาลูกมา เร็วๆ เร็วๆ มา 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 เช้าๆ เหมือนเดิม ให้อาหารไก่ ให้อาหารลูกสาว ไก่หลงมาครับ หลายคนสงสัยว่าจะเลี้ยงแต่ไม่ใช่นะครับ ไก่หลงมานะครับ ก็เลยต้องเลี้ยงเอาไว้ หมอกหนามากครับชม เมื่อกี้ได้ภาพหลวงพี่ท่านเดินบิณฑบาต โห หายไปในหมอกนะครับ สุดยอดจริงๆ สุรินทร์ก็มีหมอกให้ดูนะครับ เช้านี้ที่สุรินทร์ นี่ครับ ดูกันจะๆ เลยครับหมอก สดชื่น โอเคครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ